ฮีโร่หัวมะพร้าวพุ่งเข้าประชิด แต่จระเข้ยักษ์แข็งแรงเกินคาด มันกัดแล้วเหวี่ยงฮีโร่หัวมะพร้าวกระเด็นลอยไปชนบ้านไม้หลังหนึ่งจนพังแตกกระจาย ผู้คนร้องด้วยความตกใจ วิ่งหนีกันสุดชีวิต จระเข้ยักษ์คลานตามผู้คนเหมือนรถถัง พี่จ๋อเห็นสถานการณ์ไม่ดี เขาจึงหยิบลูกระเบิดยางมะพร้าวโยนใส่จระเข้ ระเบิดแตกกระจายเป็นยางใสสีน้ำผึ้งเหนียวหนึบเคลือบเต็มตัวจระเข้ ช่วงหนึ่งมันชะงักเหมือนถูกหยุดไว้ได้จริงๆ แคทเห็นแบบนั้นถึงจะกลัวแต่ก็อดไม่ได้ เธอรีบยกกล้องขึ้นถ่าย แต่แล้วตาของจระเข้ยักษ์กลับสว่างวาบเป็นสีเขียวแรงกว่าเดิม มันลุกขึ้นแล้วลากตัวเองไปต่อ ยางเหนียวหนึบไม่สามารถหยุดมันได้ แถมยางบางส่วนกระเด็นไปโดนเท้าแคททำให้เธอล้มลงต่อหน้ามันพอดี แคทกำลังจะถูกงาบ ทุกอย่างเหมือนจะจบ แต่พี่จ๋อเปิดแว่นสแกนอย่างรวดเร็ว และเขาก็พบความจริงที่ทำให้ทุกคนขนลุก จระเข้ตัวนี้เป็นจระเข้หุ่นยนต์ ใต้ท้องของมันมีแหล่งพลังงาน เป็นจุดอ่อนสำคัญที่สุด พี่จ๋อตะโกนบอกฮีโร่หัวมะพร้าว ฮีโร่หัวมะพร้าวที่ลุกขึ้นได้แล้ว พุ่งมาทันที พร้อมดาบใยมะพร้าวนาโน เขาวิ่งเข้าใส่ แล้วสไลด์พุ่งลอดใต้ท้องจระเข้ จากนั้นฟันฉึกเดียวกลางท้อง น้ำมันเชื้อเพลิงสีเขียวไหลทะลักเต็มพื้น จระเข้เกิดกระแสไฟช็อตทั่วตัว สะเก็ดไฟแตกกระจายไม่หยุด และในเสี้ยววินาที สะเก็ดไฟก็ไปโดนน้ำมันเชื้อเพลิงสีเขียว ไฟลุกพรึบขึ้นทันที จระเข้ยักษ์เงยหน้าจะงับเขา แต่ก็เกิดการระเบิดลูกไฟขนาดใหญ่ที่ท้องของมัน เสียงดังสนั่นสะเทือนทั้งตลาดน้ำ ฮีโร่หัวมะพร้าวรีบอุ้มแคทวิ่งหนีออกมา